ก็ราคารถปกติเก้าแสน
อ่ะ
สี่พันใช่ไหม
เอา
แต่ว่าเราไม่ขายราคานี้จ้ะ แล้วก็ลดลงไปอีก
เราจะขายถูกกว่าคนอื่นเหรอคะหนู
ใช่ค่ะ ก็เอาไปเลย ส่วนลดอยู่ที่หนึ่งแสนบาทค่ะ เอาไปเลยค่ะอุ้ยเป็นอะไรคะ
จุก <laughs>
อุ้ยจุกมาก เพราะมันลดแรงมากใช่ไหม
ถูกต้อง ตีลังกาเหมือนตกกับต้นไม้มาเลยค่ะ รถต้องหนึ่งแสนบาทนะคะลูกค้า
ใช่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเบนตัวจริงต้องอ้าปากค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปค่ะ ไปไหนก็ไป
งั้นก็ไปเลยสิ
<laughs> ไม่ไป
เอาเหรอ
ฉันจะอยู่ตรงนี้
ฉันจะขายเองเพราะรถคันนี้มันมันราคาที่มันลดราคามากๆ
ฉันก็จะขายเหมือนกันค่ะ มีคันเดียว ใครซื้อก่อนได้ก่อน ซื้อกับปายก็ได้ก่อน
ซื้อกับน้องเบนก็ได้ก่อน จองก่อนผ่านก่อนได้ก่อนซื้อเงินสดก็รับรถไปเลยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงรถสวย
รถสวยหน้าสอย
ไม่ใช่หน้าสวยเหรอ
ไม่
อ๋อหน้าสวย โอเคโอเค
หน้าสอยไปเลยสอยหนูไปเลย
สอยรถไปเลยสิจะมาสอยหนูได้ยังไงคะ
เอาสอยรถไปเลย
เพราะว่ารถคันนี้นะคะ
อืม
มีโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษเนาะ ก็คือด้านหลังเราเป็นรถรุ่นไหนคะพี่เบน
ใช่ค่ะ Mazda CX-3
เออ ตัวคาร์บอนด้วยใช่ไหม
Carbon Edition
เออ
Limited นะจ๊ะหนู อืมคนอย่างฉันเนี่ยจะมาทีนึงเนี่ย
เออ
นานๆทีมาเนี่ย จะมาพร้อมกับความที่เป็น Limited Edition
เท่านั้น
เท่านั้น
โอเค
ใช่ คือแต่งหน้าเธอฉันก็แต่งให้เข้ากับตัวรถวันนี้เลยนะ เท่า
อ๋อคือหัวแห้งแท้
<laughs> ราคารถคันนี้เท่าไหร่คะตอนนี้ปัจจุบันในราคาปัจจุบัน
ปัจจุบันก็คือราคารถใหม่เนาะอยู่ที่
อ่ะ
เก้าแสนสี่พัน บาท แต
อืม่
แต่
อ่ะต้องมีค่าสีด้วย ต้องบอกลูกค้าด้วยว่า
อ่า
คือคันนี้จะเป็นสีเทาดำ จะมีค่าสีบวกขึ้นอีกหนึ่งหมื่นบาทอยู่แล้วนะคะ
อ่าซึ่งจะมีค่าสีอ่าใช่
จากราคาสี จากตัวรถบวกค่าสี
ใช่ ถ้ากรณีจัดไฟแนนซ์ลูกค้าสามารถเอาไปรวมในงวดหรือว่าจ่ายแยกก็ได้
อ่ะ จ่ายแยกแล้วหารมาผ่อนได้เลย
ใช่
อุ้ยเก๋ไก่สไลเดอร์ เก๋กูด
ใช่ หรือว่าจะรวมในงวดก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่
อ่ะ จ่ายแยกก็ได้
เออ
เลิศ แต่ว่านอกเหนือสิ่งอื่นใด นอกจากที่ราคารถแล้ว เราก็ยังมีส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้าอยู่แล้ว เพราะรถคันนี้เป็นรถอะไร
เป็นรถ test drive ค่ะ
อืม เป็นรถ test drive รถทดลองขับนะคะคือวิ่งวนอยู่หน้าโชว์รูมอยู่งั้นอ่ะ
ใช่ ของโชว์รูมเราเอง
วันละสองสามโล
อ่า ใช่
ทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด
ทีละนิดทีละนิด
ใช่ มันจะจวนเวลาที่จะขายแล้วอีกนิดนึง ไม่เป็นไร
อ่า
เดี๋ยวชิ่งขายก่อนไปเลย
อ่า
ใช่ เพราะเราเชิด
พร้อมกับแคมเปญที่พิเศษสุดๆไปเลย
อ่ะ
เออ
พิเศษยังไงคะน้องปาย
อ้าว ก็ราคารถปกติ เก้าแสน
อ่ะ
สี่พัน ใช่ไหม
เอา
แต่ว่าเราไม่ขายราคานี้จ้ะ แล้วก็ลดลงไปอีก
เราจะขายถูกกว่าคนอื่นเหรอคะหนู
ใช่ค่ะ ก็เอาไปเลย ส่วนลดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทค่ะ เอาไปเลยค่ะ อุ้ยเป็นอะไรคะ
จุก <laughs>
อุ้ยจุกมากเพราะมันลดแรงมากใช่ไหม
ถูกต้อง ตีลังกาเหมือนตกกับต้นไม้มาเลยค่ะ ลดตั้งหนึ่งแสนบาทนะคะลูกค้า
ใช่ก็จากราคาปกติเก้าแสนสี่พันก็เหลือแปดแสนสี่พันบาท
อืม ปกติลดแล้วไม่แถมประกันถูกต้องไหม
ใช่
ทุกๆคันที่เคยที่เราเคยมีมาแต่คันนี้
ใช่ เราแถมประกันชั้นหนึ่งไปเลยค่ะหนึ่งปีฟรีให้ด้วยค่ะ
อืม ใจปั๊มเวอร์
ใช่ เออ
ใช่ ได้ทั้งส่วนลด หนึ่งแสน บาท ได้ทั้งประกันภัยชั้นหนึ่งฟร
อ่า ใช่
ี ของที่อยู่ในรถที่มีการตกแต่งมาแล้ว
ก็คือฟรีไปเลยไม่ได้เอามาคิดรวม
เอาไปเลย ถูกต้อง
ใช่
เอาไปเลย ไม่ได้มีอยู่ใน list ของแถมแล้วนะเพราะว่าสิ่งที่อยู่ในรถคือให้ไปเลย
ใช่ ใช่
นะคะ อืม
ใช่
ตัวรถรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นสีเทาดำซึ่งออปชันนี่ก็คือมาครบครันแล้วน้องปายเนาะ
อืม ใช่เพราะว่ามัน full อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นตัวท็อปสุด
อืม
เป็นตัว
ใช่
Limited Edition
ใช่ อย่างลูกค้าหลายท่านนี่เขาบอกว่า คือชอบใจนะ เขาชอบสติกเกอร์
ใช่ เพราะว่ามันไม่เหมือนใครไงถ้าออกรถใหม่มันมีสติกเกอร์เลยไปหาซื้อสติกเกอร์แบบนี้มาติดที่ไหน
ถูกต้อง ใช่ลูกค้าบอกว่าอยากได้สติกเกอร์แบบนี้ติดได้ไหม
ใช่ได้
บอกว่าไม่ใช่มันเป็นมีมีเฉพาะรถ test drive แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้คันนี้เอาไปเลย
เออ ใช่ เอาไปเลย
จะให้ติดก็ได้ จะให้เอาออกก็ดี ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
สภาพก็คือใหม่เวอร์ เหมือนรถใหม่เลย
ไม่กริบ
ใช่ สติกกงสติกเกอร์ติดกันรอยอะไรต่างๆ นี่ก็คือแบบว่าไม่ได้แกะออกนะจ๊ะ
อ่า ใช่ค่ะ นี่ยังติดอยู่เลย แล้วมันคุ้มค่านะ เพราะรุ่นนี้มันเป็น Carbon Edition ด้วย
ใช่
อืม
แม็กเขาจะเป็นสีสีดำเงาแบบนี้กระจกกระจกข้างก็เป็นดำเงา
ค่ะ กระจกดำแม็กดำ
แล้วก็กระจังหน้าก็ดำเงาก็คือเป็นสไตล์ของตัวคาร์บอนอยู่แล้ว
อ่า
ก็คือเป็นโทนดำเทาเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหน้าของตัวรถกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
นี่เลยออปชันเป็นยังไงบ้างคะแม่
นี่ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะ ตัวนี้รุ่นท็อปเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์รอบคัน
อ่า
มีทุกๆจุดรอบคันเลยนะคะ
เออ
แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะพิเศษในรุ่นนี้
อ่าฮะ
นอกจากนี้รถคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นท็อปแล้วยังได้ส่วนของตัวกล้อง
อ๋อ
สามร้อยหกสิบ ด้วย
สามร้อยหกสิบบาทเองเหรอแม่
นี่ สามร้อยหกสิบ องศากล้องอะไรจะมาถูกขนาดนั้น
เอาเหรอ โอ้ยถ้าสามร้อยหกสิบมันจะซื้อไปติดรถหนูบ้างไง
ถูกต้อง โห หนู หนูไปซื้อกล้องอะไรมาติดคะ
โอ้ย ตกใจราคาถูกเกิน
อืม
แล้วก็มาในส่วนของล้อนะคะ ล้อก็เป็นแม็กขอบสิบแปดเนาะ สีดำเงาเนาะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะเป็น two-tone เนาะแม่
ค่ะ
อืม ล้อก็ยังสภาพใช้งานได้ดีโอเค ยังมีดอกยางนู่นนี่นั่นครบ
เงาวิบวับนะไม่มีรอยขูด
ใช่
ไม่มีรอยอะไรเลย เพราะว่าเรา
ใช่
ขับตามถนนปกติเลยนะคะดอกยางเต็มที่
ใช่ แล้วยิ่งมารับรถนะเราแบบขัดทุกอย่างไม่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขัดเคลือบสีใหม่เงา
กริบ เออ
ให้เลยนะจ๊ะ
ใช่ โอเค แล้วก็ระบบต่างๆ เนาะระบบความปลอดภัยคันนี้ก็มาแบบ
ค่ะ
full เพราะว่าตัวนี้มีถึง เจ็ด ระบบที่เป็นระบบ iActive Sense นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นช่วยหยุดรถช่วยเบรก
อ่า
ระบบไฟต่างๆนะคะ
ค่ะ
ระบบเตือน
เดี๋ยวพาเข้าไปดูเลยน้องปาย
อืม
ว่าแบบในรถเนี่ยมันยังใหม่เอี่ยมอยู่ไหมหรือเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน
โอเค สำหรับตัวรถภายในนะคะ ก็เอ่อยังคงสภาพดีอยู่เบาะยังแบบเต่งตึงไม่เหี่ยวย่นนะ <laughs> ยังดีอยู่ได้ก็ยังเดินดีอยู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวเบาะ
ค่ะ
มาเอ่อเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งหมด สิบ ทิศทางด้วยกัน
อ่า ปรับไฟฟ้าแล้วก็ Memory Seat ได้ด้วยนะคะ อันนี้เนาะสองตำแหน่งนะคะ
ใช่ สองตำแหน่ง
ก็ถ้าอย่างดูเนื้อเบาะนี่ก็คือยังฟูเหมือนเดิมนะจ๊ะไม่มีรอยยับไม่มีรอยย่นเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะจ๊ะ ค่ะ ในส่วนของ Apple CarPlay นะคะ เรามีทั้งแบบใช้สายนะคะ มีอันนี้คือเราใช้สายอยู่นะคะ แล้วก็
ใช่ ก็คือใช้งานได้จริง
มีทั้งแบบ ไม่ได้ใช้สายก็ได้แบบไร้สายนะ
อ่าไร้สายอ่า
อันนี้คือมีทั้งสองแบบเลย แบบไร้สายแล้วก็ใช้สายก็ได้ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Wireless Charge นะคะ
wireless charge
นี่เลย
wireless charge ของเราก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ สามารถเปิด
ถูกต้อง
เอ่อใช้งานก็ได้หรือว่าปิดการใช้งานก็ได้ ถ้ากรณีเราไม่ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ
ใช่ ตัว Wireless Charge ที่ต้องบอกว่ามันต้องรองรับกับโทรศัพท์ที่มีการสามารถที่ใช้ Wireless ได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าบางรุ่นนะคะ
ใช่
ถ้าอย่าง iPhone เนี่ยตั้งแต่ iPhone เจ็ด ลงไปเนี่ยจะไม่สามารถชาร์จได้ ถ้า แปด เนี่ยจะเริ่มชาร์จได้แล้วนะคะ iPhone อ่ะทุกรุ่นเลย แต่ถ้าเป็นตัว Android ก็ต้องมาเช็คอีกรอบนึงว่าสามารถใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะคะอืมก็มีปัญหาตรงนี้แหละเหมือนกันครับลูกค้าเคยเอาไปชาร์จแล้วทำไมมันชาร์จไม่เข้านะคะก็คือรุ่นโทรศัพท์เนี่ยที่ซื้อมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยไม่ได้รองรับในในในของ
อ่า อืม อ่า
wireless charge นะคะ แต่ไม่ไม่ได้เป็นปัญหานะคะ เราสามารถที่จะใช้สายในการชาร์จแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวหน้าจอกันบ้างนะคะตัวเลขไมล์เลยอยู่ตอนนี้อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม นะคะ
อ่า ในณขณะนี้เนาะที่ถ่าย
ก็ เลขไมล์เนี่ยก็จะมีการหมุนขึ้นทุกๆวันนะ ต้องแจ้งทางลูกค้าไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ารถคันนี้ยังยังมีการยังไม่ได้ขายเนาะมันก็จะมี test drive ทุกๆวัน
อ่ายังไม่มีการจองเข้ามา
มันก็จะมีขึ้นวันละ
อืม
สิบ โล ยี่สิบ โล ขึ้นอยู่กับการ test drive ของแต่ละวัน บางวันก็จะไม่ขึ้นนะคะ
อืม บางวันก็ไม่มีการเทส
อืม ใช่ ก็ต้องแจ้งลูกค้าไว้เลยนะคะ ว่ามันจะมีการขยับขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าลูกค้าจองเร็วเอ่ออยากได้รถเร็ว ก็สามารถที่จะหยุดเลขไมล์ตรงนี้ได้เลยเนาะนะคะ
ใช่เพราะว่าลูกค้าจองเข้ามาปุ๊บเรายัดรถคันนี้เก็บเข้าที่ทันที
ถูกต้อง เก็บรถ ใช่เราจะ เสี่ยงทันที
<laughs> ใช่ เสี่ยง
ใช่ เพราะเซลล์เขาจะเสี่ยงกันทันทีนะคะ
เสี่ยง วัดเสี่ยง
ก็ต้องดูว่าฉันกับเธอใครจะเสี่ยงก่อนกัน
เสีย
เสี่ยง เสี่ยงนี่คือเอาไปซ่อนน้องน้องปายเนาะอืม
อ๋อเหรอ
นะคะ
อ๋อ เข้าใจผิดอีกแหละ
ใช่ พร้อมกับตัวนี้ก็จะมีเอ่อ multifunction นะคะ ระบบ cruise control ให้นะคะ
อืม
หนังพวกนี้ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่
ใช่
นี่ไม่ไม่ได้เป็นรอยนะ ปกติแล้วมันก็ต้องมีฟอกมีซีดบ้างในบางทีเนาะ แต่ว่าอันนี้คือรถมันใหม่ มันเพิ่งมาเอง รถคันนี้เพิ่งมาเดือนไหนน้องปาย
ใช่ค่ะ
เดือนเดือนสองไหม
เดือน เอ่อ รถคันนี้นะคะเดือนหนึ่งค่ะ
อืม
เดือนหนึ่งปีนี้เนาะ
เดือนหนึ่งใช่ไหม อ๋อตอนนี้ก็เพิ่งสิบเอ็ดเดือนยังไม่ถึงปีเลย
หนังไม่อยู่ ในหนังไม่อยู่
ปกติ
หนังกลับ
กับเขา
อีกแล้ว
ก็ไม่บอกฉันก่อนเนอะฉันก็นึกไม่ออกนะเธอตั้ง
ฉันยังไม่ได้เตรียมเนาะเออ
เออ ก็คิดว่าเขากลับไปก่อนหรือเปล่านะจ๊ะ
ตัววัสดุตัวคอนโซลกับบุข้างประตูก็จะเป็นวัสดุตัวเดียวกันนะคะก็จะเป็น
ค่ะ ใช่
ก็เป็นหนัง หนังกลับ <laughs> เหมือนกัน
นี่นี่อันนี้กล้องที่ไปบอกว่ากล้องมันถูก
นี่
อ่าใช่ อันนี้กล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะไม่ใช่กล้องสามร้อยหกสิบบาทนะจ๊ะก็ยังคงใช้งานได้ดียังชัดแจ๋วเหมือนเดิม
ค่ะ เห็นไหม เรามีองศาในการเลี้ยวด้วยนะสังเกตได้นะคะเรายังมีการหมุนพวงมาลัย
แล้วก็ตัวฟังก์ชันหน้าจอนะคะก็สามารถใช้เป็นปุ่ม Center Commander สั่งการแทนได้นะคะก็จะเป็นตัวนี้เนาะสำหรับลูกค้าที่ขับความเร็วเกินเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงชั่วโมงขึ้นไปนะคะก็จะไม่สามารถ touch screen ได้ก็จะเป็นปุ่ม Center Commander สั่งการแทนนะคะแต่ว่าถ้าต่ำกว่าเก้ากิโลเราก็สามารถ touch screen ตัวหน้าจอได้
ค่ะ
นะคะ ก็คนข้างหลังเนาะก็ยื่นมือเอื้อมมือขึ้นมาปรับใช้ตัวฟังก์ชันหน้าจอได้เนาะก็หรือว่าถ้าผู้ขับขี่เนาะอยากปรับง่ายๆก็ปรับที่หน้าจอเพื่อเลื่อนเพลงเปลี่ยนเพลงที่ที่ตรงพวงมาลัยได้เลย
อ่า ได้อะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็มันสามารถเชื่อมได้แล้วนะน้องปายเนาะเชื่อมแค่ครั้งเดียวนะคะ
อืม ใช่ รับสายวางสายอะไรเงี้ย
รับสายวางสายนะคะเพิ่มเสียงบวกเสียง
speakerphone สั่งการแทน
เปลี่ยนเพลงนะคะนี่ใช้ speakerphone ตรงนี้ได้นะคะในการสั่งงานนะคะ
อืม ก็จะง่ายได้ทั้งภาษาไทยได้ภาษา
ถ้าเกิดว่าเรามีเพลงหรืออะไรเงี้ยอยู่ในอยู่ในโทรศัพท์แล้วที่เราเชื่อม
อืม
Apple CarPlay ไว้เราก็สามารถที่จะกดนะคะแล้วก็สั่งงานเรื่องของเพลงได้เลยว่าเฮ้ยเราต้องการที่จะฟังเพลงนี้ไปที่
อืม
option ตรงนี้มันสามารถใช้งานได้เลยนะคะ
แล้วก็สำหรับด้านหลังนะคะนี่เบาะด้านหลังก็สามารถปรับพับได้นะคะทั้งหมดเอ่อเป็นเป็นสี่สิบหกสิบนะคะแล้วก็มี
ค่ะ
ที่วางแขนให้ได้นะคะใส่แก้วได้สองช่องเนาะถ้ากรณีเราไม่ใช้เราก็สามารถเก็บพับได้
อืม
นะคะแล้วก็มีที่ล็อกคาร์ซีทให้ สี่จุดสอง ตำแหน่งนะคะ belt อะไรก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะตัวนี้ก็เบาะก็ก็ไม่ก็ไม่ได้แคบนะ
อืมนั่งสบายใช่ไหม
เออก็นั่งสบายนะเออ
ใช่แล้วพอเรามีพนักพิงตรงนี้ตรงกลางเนี่ย
ใช่มันก็จะสบายยิ่งขึ้นอีก
คือ อ่าลองดึงออกมาได้
ใช่
คือตรงเนี้ยคือจะบอกว่าบาง รุ่นเนี่ยมันจะตกลงไปข้างล่างมันจะพักมือไม่ได้ถ้าอย่างเนี้ยมันจะสบายมันจะพักมือได้
อืม ใช่ใช่มันมันมันจะหย่อนลงไปอีกเนาะเอออันเนี้ยมันมันพอดีมันแบบ
ถูกต้องเออมันจะพักมือได้
อืม ใช่
นอกจากตรงนี้แล้วยังมีตัวส่งส่วนของตัวหลังคาที่เป็นซันรูฟด้วยนะ
ใช่แล้ว
รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นเปิดออโต้นะคะนี่ นี่เราไปดู
จะเลื่อนเปิดทั้งหมดก็ได้หรือว่าเปิดแค่ให้ลมเข้าก็ได้นะคะเปิดยกขึ้นอย่างเดียวก็ได้
ใช่
ก็อันนี้ก็สามารถปรับได้
นี่ต้องการที่จะระบายลมก็เปิดโยกลมแบบนี้ออกไปได้นะคะในการ
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าน้องปายมีการเอ่อผายลมหรือเรียกว่าตดนะคะก็จะมีการเปิดอย่างนี้ออกไปได้เลยเนาะเราไม่ต้องมานั่งทนจะมาดมกลิ่นอะไรกันขนาดนั้นนะเธอ่อืม
<laughs> ใช
ไม่เดี๋ยวนี้เราพูดคำว่าตดออกกล้องได้ด้วยเหรอ
เออ
ฮะเอาผายลมฉันบอกว่าผายลมแล้วฉันก็มีการวงเล็บว่าตดนะเธอมันบางคนอาจจะไม่เข้าใจ
<laughs> นอกจากสรุปแล้วก็เปิดกระจกด้านทาง
ใช่
อ๋อ ก็คือมันจะแบบระบายกลิ่นได้ดีมากขึ้นเออ
บางทีเราเปิดกระจกด้านข้างไงมันจะมีเสียงลมวิวิวิไงเออเราขับรถเร็วอย่างเงี้ยเราก็เปิดตรงนี้ได้เลยระบายออกไปได้เลยนะจ๊ะ
อ่า เออใช่ใช่
ง่ายๆอืม
โอเค
ราคารถคันนี้นะคะ ราคารถพร้อมสีนะคะ ก็อยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะคะ
เก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
ถ้าเกิดว่าลูกค้ารับส่วนลดไปเลยก็รับลดไปอีก หนึ่งแสน บาท
อ่า ลดไปหนึ่งแสนบาท
อืม ใช่
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งย้ำนะคะว่าฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้เลย
ถูกต้อง
รับส่วนลดแล้วยังได้ประกันภัยชั้นหนึ่งแถมไปอีกด้วย
ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ มันสามารถทำได้สองแบบนะลูกค้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้เป็นแบบส่วนลดเงินดาวน์ก็เอาลดไปหนึ่งแสนหรือว่าจะส่วนลดราคารถไปเลยลดไปหนึ่งแสนเอ่อทั้งสองทั้งสองทางเนี้ยมันเหมือนกัน แต่แค่เกิดว่าลูกค้าอยากจะใช้เงินในการออกรถน้อย
อืม
เราก็เอาไปลดเงินดาวน์ถ้าเกิดว่าสมมติว่าดาวน์อ่าแสนห้าอ่ะเราจ่ายแค่ห้าหมื่นอืมแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อในส่วนของตัวลูกค้าว่าเอ้ยเอาไปลดราคารถให้เลยจะได้ดาวน์น้อยลงก็แบบนี้ก็สามารถทำได้ทั้งสองแบบเลยนะคะหนึ่งแสนบาทยังอยู่กับท่านนะคะ
ใช่ อืม อืม อืม
เพียงท่านรีบทักมาหาเราเท่านั้นเอง
ใช่ หรือว่าจะซื้อเงินสดก็ลดไปแสนหนึ่งเหมือนกัน
นะคะ อ่าซื้อเงินสดก็ลดไปเลยแสนหนึ่งนะคะ
อ่า
ก็จริงๆแล้ววันโปรโมชั่นมันค่อนข้างที่จะดีมากๆ แล้วก็ได้ในส่วนของประกันภัยชั้นหนึ่งมาด้วยอืม
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าลูกค้ายังสนใจนะคะ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนนอกจาก ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้แล้ว สนใจรุ่นอื่นๆเฮ้ยผมมีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้ สามารถทักมาหาเราได้ ไม่ว่าจะเป็นน้องปลายนะคะหรือน้องเบนซ์น้องเบนซ์เนี่ยก็โทรมาได้ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง หก ห้า แล้วก็ไลน์ของน้องเบนซ์นะคะ B E N Z K R I T ทักมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะนะคะ ถ้าหลับไปอาจจะสะกิดมานิดนึง เดี๋ยวเบนจะตอบกลับเอง
เดี๋ยวจะเด้งตื่นขึ้นมาตอบลูกค้าเองทันทีนะคะโอเค
<laughs> ถูกต้องค่ะใช่
แล้วก็สำหรับเบอร์โทรไปนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า สาม สี่ แปด เจ็ด เจ็ด นะคะ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี พี เอ วาย สอง เก้า หนึ่ง สอง สาม แปด นะคะ
ค่ะ ก็ในรถทดลองขับนะคะ เราไม่ได้มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียว เรายังมีรุ่น ในส่วนของตัว
อื่นๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็น
Mazda สามนะคะ
Mazda สาม ซี เอ็กซ์สามสิบ
ซี เอ็กซ์สามสิบนะคะ
อืม
ลูกค้าท่านใดที่สนใจทุกๆโปรโมชั่นหรือว่าทุกๆคันเนี่ยก็สามารถทักมาสอบถามเราได้นะคะ
ใช่
มีอย่างละหนึ่งคันเท่านั้นนะคะ
มีอย่างละค่ะ แล้วก็ตอนนี้มี
ลูก
ซี เอ็กซ์ ห้า แล้วก็ บีทีห้าสิบยังเหลือนะคะ
ซี เอ็กซ์ห้าถูกต้อง ลูกค้านะต้องสีนี้ต้อง fix ไปตามเรานะคะ ลูกค้า ลูกค้าอย่าเพิ่ง fix สีมาพวกเรานะ
<laughs> เพราะว่ามันมีแค่อย่างละคันเท่านั้น
ใช่
คุณจะมาเอา
คือ
Carbon Edition สีแดงไม่ได้นะ <laughs> เออ
เรา present สีไหนมีสีนั้นเท่านั้นนะคะนะคะ ลูกค้าทุกท่านอย่าลืมทักมาหาพวกเรานะ
โอเค
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ